สวัสดีชนะทุกคนนะแม่นะ ปู่ย่าตายายลูกหลานใครมาแลนะ ก็ให้ดีเลยนะ มาแลแล้วตลกโชกหัวแหกเลยนะแม่นะ วันนี้ขอมาเล่นไพ่กันนี่ ไพ่ไม่รู้เห็นว่าเป็นไพ่กินได้ มาเร็วอีก มาเร็วตา มาเร็ว
มาแล้วพี่ พี่ นี่ ผมเห็นนายยืนอยู่หน้าปากซอยเล่นไพ่ไม่ได้เร็ว
อ้าว แล้ว
ยืนอยู่หน้าบ้านนี่
เออ แล้วไปแหละ มึงนี่
ไปเล่นไหนดีอะ
แล้วกูเล่นป่ายางดีกว่า ป่ายาง ไป ไป
ไป เดี๋ยวป้มจ้างเขาไปทำน้ำให้ ไป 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 พี่เอาไพ่มายังนะ
แล้วทิ้งไว้บ้านนู่น
โอ้
แล้วกูไปเอามาก่อน
ไม่พรือ ไม่พรือ พี่ ผมเอามาแล้วนี่ ไพ่เป็นปึกเลย ไปพี่ ไป ไป
ไป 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 ไป
นี่ตรงนี้เลยพี่ นี่ตรงนี้ นั่ง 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 เออ เจ๊ก เจ๊ก เจ๊ก
เอ้า
ไป ไป ไปช่วย มาดิ มาละ มาละ วางไป ลง ลงมาละ
เดี๋ยวกูเอา
เสร็จกู ปกเก้าสองเด้งไง เสร็จกู ว้า
สี่เก้าสองเด้งนี่กู
โอ้ย พี่ พี่ นายด้านหลังพี่ พี่นายด้านหลัง นายอยู่ด้านหลัง
โอ้ย คันพุง
เงียบเงียบ พี่นายอยู่ด้านหลัง หุบปาก หุบปาก หุบปากก่อน เดี๋ยวหุบปากก่อน นายอยู่ด้านหลัง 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 พี่อยู่ผม พี่ก็อยู่ไปนะ ผมไม่อยู่แล้ว ผมไปแล้วนะ
ไม่มารู้
เตียวแนวนับ นับ นับ ตึง ตึง ตรง ตึง แนว เตียว แนว
ไม่ได้ ช่วยด้วย อย่าแบบกูอยู่ในกับกับกูก็มา
เอาพี่ พี่ พี่ เอาไพ่ผมคืนมากัน เก็บไพ่ผม
กูขอมั่ง
แป้งนี่ตายโหงแบบนี้ เก็บก่อน ใช่ ไปแล้วนะพี่
ไปด้วยดิ
เดี๋ยวผม
ไปดู
ผมพารถเครื่องมานี่ เอ้ย ไม่ ผมพารถถีบมานี่
เดี๋ยวนั่งได้ไหม ขอนั่งที่
มีเบาะเดียวนี่ นั่งไม่ได้
เดี๋ยวกูอยู่คนเดียวไม่ใช่
พี่ นู่นนายมาเร็ว นู่นนายมาเร็ว นายมาเร็ว ไป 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 นายมาเร็ว
เก็บแม่กูไม่ได้เล่นไพ่เลย กูมาจาก